ตรงนี้แล้วรถมา
โชคดีเด้อปีเด้อจะกลับไทยเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกว้างฝ่ายสุผู้สุคนครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ
เออรถบัสมาเหรอ
มื้อนี้เฮาสิไปหยังท่านมนัสเซ่
มื้อนี้สิไปว่านแหครับผม
อ่า
สิไปว่านแหอยู่เหอเมครับ นี่เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแหสองถุงปุ๋ย เอาเบิ่งแหดู
เนี่ยก็พร้อมอุปกรณ์พร้อมพ้นพร้อมไปคนมื้อนี้หัวหน้า
โอ้มื้อนี้ไปเทียมหลายอยู่ครับสิบสิบกว่าชีวิตได้ครับ
ทีมงานทุกทุกคนครับพี่ตาหาแปด channel ครับผม นำมอด เส้นเดียวครับ มนัดไส้ พี่ไง พิษณุ พนี่อมพนี่ตาม จานโอมครับผม
มันเป็นตลาดเถอะ
สรุปแล้วเจ้าคนบุ
สิบกว่าชีวิตนี่แหละครับ
โอเคครับ
หมอลำซ้ำหมอลำหน่อยห้านึง
ไปเฮือเมียครับมีเบ็ดไปพร้อมถือเบ็ดไปน้ำครับพอได้ตี ปลาข้างทางครับผม ให้พี่น้องติดตามเบิ่งเด้อครับผมว่าสิได้ปลาจักตัวเมื่อนี้ เสี้ยนใหญ่เสี้ยนเปียทั้งโคราชเพิ่นสิไปว่านแหให้เบิ่งครับเมื่อนี้ครับ
วันนี้ก็สิโชว์เนี่ยครับจะหน่อย
ครับโอเคครับเมื่อนี้ก็
ดึกสองบาทพอเลยนะ
เจ็ดโมงกว่าๆแล้วเมื่อนี้จวดครับผม
ไปครับวันนี้เวลาละ
ก็บ่รู้เหมือนกันว่า พี่สาวเขาตีว่าพี่น้องสุดยอดสุดยอด แน่นอน
กิน
เข้ามาเข้ามาสัมผัสอาโน่จากไหนครับผมเป็นไงครับขี่รถมาเมื่อกี้นี่
ตามฮอนกันครับเนี่ยเบิ่งในเสานะบ่เบิ่งทางหนาเนาะ
น้องเมือง
ผู้สาวเต้นโคโยตีทั้งรถเนาะเนี่ยเบิ่งแล้ว
เออ
ตำกันเลยว่ากัน
เอามาจำไว้ต้นอ่ะ
เออตำมันต้น
ตำเมาได้เลยเนี่ยโอ้จอดได้รวมอยู่กี่รถตำเมาแล้ว
หันหันเบิ่งผู้สาวเนาะบ่เบิ่งก่อนทางหนาเนาะ
ขาวจ้วเลยว่ะอาโน่ขาวจ้วเลยว่ะ
ขาวครับ สามนางเพิ่นน่ะสามพระนางเพิ่นน่ะ
โอเคครับมาวัดเครื่องทางแล้วครับ เดี๋ยวยักน้อยก็วัดมองครับผม
เจอกันที่ น้องนา
พวกน้องนาไป
สมิลาว
ครับผมเข้ามากันถึงไม้กันเป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ที่เปลี่ยนไม้ไม้ยังกว่าเจ้ามัดเป็นเรื่องไม้ยัง
ไม้ขามเขตครับ จางฮั่วไทจงครับ
คลองน้ำใหญ่เนาะคลองน้ำ
คลองทงน้ำใหญ่ครับ
โอ้
เอิ้นไม้สะพานมิตรภาพครับ
บ้านมิตรภาพ
สะพานสะพานข้ามเขต
ไปทางด่วนนะผมไปทางด่วนที่ข้ามไปไทยจงครับผมไม้นี่
ตอนนี้เขาอยู่ระหว่างไทจงครับ
แต่ก่อนเข้ามาตกปลานาดินกันครับที่เป็นทั้งเครื่องครับผม ที่นาดินข้างบนนี่นะครับ ว่าจะลงคลิปแต่ว่าคลิปเสียครับโอกาสหน้าเขาจะมาเฮ็ดคลิปใหม่อยู่ ป่าในก็หลายครับผม
มาเดี๋ยวทราบปะ
ทีมงานก็กำลังทยอยทยอยมาครับผม ทางใต้นี่เขาจะเป็นไปบ้านเฮียครับผม
เดี๋ยวว่าปลาเนี่ยเอากินนะ
ติดตามครับ ติดตามเบื้องว่า เส้นเดียวจะได้ปลายักตัวเมื่อเนี่ย เตรียมอุปกรณ์กันแป๊บนึงครับผม จากหน่อยเขาจะไป เบื้อง หัวหน้าเพิ่นบ้านเฮียบัดนี้ ไอ้สุดเด้ออนุเด้อโอ้บ่มีอนุบ่แล้วดอกมื้อนี้
เป็นกำลังใจซะครับ
บ่ได้หรอก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจับม้วนเขาแล้วก็จุ่ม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 ไปเลยเออเนี่ย
คลิปนี้ พันเขาพร้อม
พันเขาอ่ะ
มันจังอีบหลุด
เออมันค่อยบหลุด สิมันมีโอกาสหลุดหลาย
พันพันคุยคุยก่อนเลย
มันโหดตัวคือบ่มัดความมัดมัดเป็นคอเป็น
เกียรติยิ้มแย้ดีเลยครับเด้อ
อ่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไปแล้วก็มัดล็อกตรงนี้ไว้มัดล็อกของไว้
คอเป็นคอเป็น เอ้ยมัดเป็นคอเป็นคอไว้
ประมาณจะคืบหนึ่งอ่ะล็อกมันจะคืบหนึ่งล็อก
ค่อยบ่หลุด
สีถาดเคยเห็นในในว่าเขาอ่อนว่าเหรอ
อ๋อเขาก็ว่าด่างสิบสองเพื่อนพุทธบัน
เออ คำคุยอ่ะ
ว่าน้ำเปล่า
เออ
แย่ผู้เฒ่าอ่ะ
เอายำมากเจอนี่หัวหน้า
เบิ้งเบิ้งนี่ครับเบิ้งนี่ครับ
เออ
เป็นใดเป็นใดรสชาติมัน
ว่าแต่แม่นบ้านเฮากับสูบซ่าบีดหนึ่งหรือสองบีดอ่ะ
โอ้
ยังเจ้าอ่ะหูแดงอ่ะ
เออ มัน
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไปนั่นนะครับ
มันเมาอยู่บ่
ไม่ให้แน่อยู่ดิ
บ่
อ่า
เอาห้อนนาห้อนหูเด้ลองมึงบ่
เขาวันหัวว่ามึงแล้ว
มึงปลูกซ่าไว้เตี๋ย
เออเอาเห็น
ว่ามันยากเราอีทวนหรอก
กาดีเนี่ยหัวใจกูนี่นะ
เนาะ
หัวหน้า
นั่นตัวถอนนี่ เสียเขาดิ
เห็นผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นเอาเอา
กูดูปลายของบอด
เอาเอายามาเนียบไปอิ่มปีปากไหม
โอ้
บ้าคือเจ้าแต่
ยาดีเกี่ยว โอ้บ่ได้หรอกมันมันมันผู้เฒ่าโบราณนะครับ
เออเห็นถ้าเพิ่นเอายามาเคียบความนะ
น้ำลดอยู่อ่ะ
ไปมันได้ได้ทุกรอบเนี่ย
น้ำลดอยู่อ่ะ
ยำมากความยำยาสูบ
เรียบกดไลค์กด subscribe กดข้างหัวด้วยนะครับกดสีแดงนะฮะ
อาจารย์
อ่านเนี่ย
จะว่าฮะเดี๋ยวไปฟังมา
ตอนนี้เฮ็ดยังก่อน
โอ้ย
เหียมันขาด
เฮียก็จนไปดีแล้วนะเอ้ย
โอ้เหียเย็นย่างดีตัวนี้
ว้ายเฮียอย่างนี้เฮียคนจนอ่ะ
แต่ว่าเขาเฮ็ดเป็นมานี่
ใส่ได้นี่ใส่ได้ใส่ได้รอด
เอาไปตัวสูงเลยเนาะ
นิ้วกลางวะดิ
บ่รอดจักใส่ตอนนี้เขามาแล้ว
โอ้ปวกแกงพี่น้องเอ้ยปวกมือว่าเป็นปวกมือเฉยเลยสวงปวกมือมันตัวนี่ปวดตีนพร้อมตัวนี่ตามันนี่ เอาไปเบิ่งกันครับไปเบิ่งกันเดี๋ยวให้หัวหน้าเพิ่นปรุงแหจักเบ็ดก่อน
เปลี่ยนชุดแม่เมื่อกี้แม่
ว่างวะคือบอกกับสร้างมา
อ่ะ
บอกกับสร้างมา
เอานี่ละดีละ
เด้ใครอยู่ โอ้เก็บเตียนใส่ใส่เกือบมาซะ มีแต่หินตัวนี้ ควายยางเด้อ แล้วเต็มพ่อวะเนี่ยพี่น้อง ไปเยี่ยพูดยังไปพูด
เดี๋ยวล่ะคุณถือถุงไหม
โอ้ ขัดขัดใส่เลยหัวหน้าขัดใส่รถ
ปลาตะเพียนเอาเพชรสุก
นี่ โอ้บาทเดียวพี่น้อง จังจังจริง
เอาเร็วๆเนี่ยไปยอม
คักคักคัก เป็นไดหัวหน้าตึกตึกบ่
โอ้พี่เอ้ย ไอ้สุดยอดได้เนี่ย
โอ้เด็ดตัวนึงตัว
ปลาทองวะ
โอ้ปลาทองก็มี สงสัยสิถือเรียกได้งวดนี่เพิ่น
ปลาตะเพียนไหลเด้อวะ ปลาหาปลาตะเพียนเฮา
บนปลาในมันเข้าไปข้างในเพิ่นเมื่อนั้นเห็นมันแล่นอยู่
ปลาทองครับปลาทอง ปลานิดหน่อย
โอ้ปลาทองปล่อยมันช้าปลาทอง ปลาอีหยังวะหมอบัตเตอร์
ผสมกัน
อันนี้เพื่อนเลื่อนปลายังเนาะพี่น้องเนาะปลานิ่นท้องบ่นี่ ปลามันคืองามแท้
ต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวปลดออกกันเด้อพี่น้องเด้
เดียววันลูกกันด้วยครับนี่
มันต้องมีจะจ่อได้อีกตอนไหน
เป็นหัด
โอ้คนสีลำสีรวยได้หอดปลาทองครับผม
ว้าวเอาเยอะตัวนี้ตัวไหนเด้อ
สุดยอดสุดยอด
กาปะนิน ปะนินทอง
บ่หมอบัตเตอร์
อ๋อ ซื้อเองก็เอาไม้ด้วยอีกรอบนึงครับ
หมอบัตเตอร์หมอบัตเตอร์
หมอบัตเตอร์
โอ้เอาไป ว่าติปล่อยงามๆเนี่ยก็ได้ ไปเฮาย่างบ่พุ่น เดี๋ยวห้อยเขาเจ้ามาใส่หนูก็มี วาดไปเลย
มันเป็นหาดตื่นๆนึงนี่
เออบ่เลือก ห้างขึ้นไปบนห้างตื้นไปเลย อันนี้ตัวหนึ่ง
เอาเลยเนาะ
ไปจวด เอาโอ้ จอมเสียกพี่น้องเจอเสี้ยนโคราชเข้าไป
ครับลุ้นกันครับ น้ำนิ่งเหลือเกิน
มันตึกตึกวะตึกตึกวะ
ครับผม
เป็นได้บาทนี่
ปิดจัด
มันมันตามันไงพวกวะ
แล่นออกพอดีนะเมื่อกี้เนี่ย มันรู้ว่าเครื่องเนี่ยรู้ป่า
โอ้ตาตะเพียน
เชื่อมข้อปีแจกมาเนี่ย
เพียงสองตัว เอาซุปเงี้ยๆไปใส่เบ็ดวะ มันเน่าโอ้ บ่หายใจแล้วหัวนะ
ว่ามันลงไปบ้านตั้งนี้บ่ ปลาแล่นออกมาแล้วมันเป็นมุม น้ำเลิก มุมสุดบ่นี่มันสุดบ่นี่
สุด
สุดไม่แล่นออกมาทีแล้ว
บ่เลียนเข้าไปหันแล้ว
แล้วแล้วไปหาน้ำหมดแล้ว
อืม
หันมันเลียนเข้าไปในนั้นบึมบัมบัมเลยล่ะ
โอ้เห็นปลาลาบปลาเล่มาแล้วนี่ลาบปลา
แม่นตีไหน
โอ้ยบ่เตียง
มันบ่ดีต่อซื้อนั่น
เกี่ยวลาบมากับจับ
ห้อยหนูคักเลยบ่ต้องห่วงมากว่านาเฮามานอนเอาแนวใส่หนูน้ำนี่
ให้มันอนุญาตก่อนให้มันอนุญาตออกมานอนข้างนอกก่อน
มันนอนอยู่บ้านเลย
โอ้ยตาของไปนอนไทยจงบ่นั่งเป็นเสียงก็ได้มานอนน้ำนี่ด้วยนี่
นั่น นี่แต่ปลาตะเพียนที่เรียนนี่ในกลาง
ปานนี้ก็มีพุ่น
ปลาโดตีพี่ไอ้
ว้าหลุมนี่ไหม บักเอือกเลยเด้นี่หลุมเนี่ย
เกี่ยวปลาบ่
เออ
พี่เจแล้วถามปลาโดดอยู่
ไล่เข้าไปต้อนเข้าไปเมียนมัน ตามตามขึ้นบ้านแล้วนี่
ปาดเด้อ เมื่อวานแหผสมพลนี่เลยนี่
โอ้ยวานเนี้ยก็ว่าเทียมเสียก โอ้วันต่างๆเลย
อืม นั่นเนาะอ่า
โอ้ไผ่เต็มกวางแก่เลย
ไพ่อยู่น่ะมุนตมแล้วเฮ้ยหมอมาด้วยนะหมอพูดน่ะ มุนตมมุนตมมึงน่ะ ไปว่านก้นน่ะ
วานเลยวานเลยวานเลยเอาวานเลย
ตึกตึกบ่เป็นไง
เรียกตัวนี้ต่ำ
โอ้เต้นออก
โอ้คุณเห็นอยู่ก็ อยู่หน้าคุณคุณ เออเออเอาละ ทำนี่ไงเด่นหมุนตมมั้ง
ดูดออก
มันเลยดำขึ้นแล้วเนี่ย
เออ ไงเด่นค่อยๆดึงมาเด้อเห็นปึ๊ดออกใส่แหรถ
มันนอนขี้ตมมันสิห้าวติดบ่
ปลากระบอกเนี่ย
ปลากระบอกอันนี้โดดออก
ปลากระบอกเนี่ย
มันโดดน้ำนี่ครับ
จังว่า มันหมุนลงตมมันสิห้าวมาติดบ่ซั่นเด้
ขึ้นอยู่ อันนั้น อันนั้นเสื้อละหมอซื้อหมอนขึ้นมันต้นน้ำมึงหัน
ไม่มันลบเลยโน่
หันละมองหันละ
ซ้ายมือซ้ายมือ
ดึงไปเลย
จวดเหยียบเบิ่งก่อนก็ได้มันอยู่ไสค่อยวัน
เหยียบหัวรถเลย
ซ้ายมือซ้ายมือ
เร็ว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 
เออ
เตรียมเตรียม
มุดมุดหัวบ่เปียกบ่ได้ปลาเด้เพิ่นว่าน่ะ
ปากกระบอกอะไรวะ วันนี้ไปแม่ ดึงมาเดียวดึงมาพี่หำ ดึงใส่หัวพี่ไงหัน
คือบ่จับกูละส่วนลากไปใส่ผู้เลยว่า บ่ต่ำพ่อเถอะ
มากระบอก
ไป
ยังพี่ยังพี่
ปลาบ้าวะ
หันไฟผมเองนี่
โอ้มันหมุนตมนะดินมัน เออ อ้าเถียงนี่ไหม เอ้ใส่ฟังมาหันละ ที่ว่ามันไปอยู่ มันเถียงมันเนาะมันหมดลงเถียง
ย่างตกหลุมเสียงมัน มาตึกมาตักนี่ โอ้ย
มันลงเถียง ห้าวว่าติดบ่ยังไง เอาพร้อมกันหนึ่งสองสาม จวด โอ้เถียงปะเนี่ยตัวนี้ มีแต่เถียงป่าดิเหรอนาย มีแต่เถียงปลานิ่นล้วนๆแล้วนี่
ได้ป่า
ออกมัดเปล่าใส่สันมือนั่นป๊าดเถียงนี่ไหม
เนี่ยเบียวอยู่น้ำเลย
เถียงกว่านิดนึง
เออ
ปลาตะเพียน หมูหลอดตาเงี้ยอะไร
เมื่อเขามัดพูดลงไปเอาทั้งใต้บ่ อันนี้ตามบัดแล้ว
ไปเอาเนาะ
เออนั่นบัดแล้ว
ปลาสันกระบอกว่า
ปลายังก็เอารถว่าแต่มันติดแห
ตีเส้นเนี่ย
โอ้จอมเสียกพี่น้องจอมเสียกเจ้า ได้
ปลากระบอกกันแล้ว
บังใส่บอลเลยตัวนี้
โอ้เสียงนี่ไหมโอ้เสียงปลาบักลายนึงแม่หัววันมาถึงวันนี้จังตัว
มันแมบวะเขาว่า ลากลากกายหลุมมัน
ลากเร็วหดเนาะ
นี่นี่เรื่อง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 
เฮ้ยละเฮ้ยละ
ปลากระบอกปลากระบอกกันแล้วต่ำ
โอ้ดึกดึกดึกแล้ว นี่ปากกระบอก
ตาบอกอะไรเลยวะบดมาโน่
พี่หลุมไม่หลุมแบบนี้เด้แหละมันมันหลุมปากกระบอกเด้ มันหมด
จักสิเขาเขาเผาบ่เขาเผาเด้อ
อ้า
นั่นเห็นบ่โดนออกแค่น่ะ
รอดตาพี่น้อง
ตาห่างมันตาห่าง
อ่างหัวขาดพร้อมมึงนะหัวหน้าคุณอ่ะ
เออ
ว่าอยู่เป็นยังวานเหียบ่เขาปลาบ่เขา
ของเจ้าคือแบบว่าคัดไส้อ่ะปลาแบบคัดไส้อ่ะ
เออ
มาฮือขึ้นเร็วๆเนาะ
ตามออกแล้ว
ผู้ทัก
ฮือซาแท้ออกเมื่อแล้วฮือซาอะไร
ออกแล้วออกแล้ว
อันนี้ปลานิ่นตัวนั้นก็ได้
โอ้เมียงาม
ไปสินั่น
วันนี้ปลดปลาดิ
บอกว่ายังไป ไปสิ
วันนี้ปลดปลานี่นี่
โอ้นะแก้วแก้วแก้ว
วันนี้ท้ายกล้องวันนี้
ติดตำตึกตัว
ถือถุง
กักกักกัก
เดียวนี่ละ
มือฟ้ามือเทียบด้วยอ่านวะโอ้ยสองมืองมสองตีนกับเปียดครับผม
สองมืองมเปียดตีนตบซะนี่
มือปุ่มมือปุ่มเนาะ
โอ้ยอย่ามันดิ้นไหลเตือน
ตับปากเนี่ยนี่
เอาปลามาตายไหมทำไมมันดินกับปลาตายหมดแล้ว
เมื่อปนี้หน่อยเอาอยู่ เอาเนาะ บ่หน่อยดิตัวใส่หำมันน่ะ
โอ้บ่หน่อยละ โอ้เหมือนไม่ได้บอกยังไงมาแปลใส่นะ
แม่ใส่หำมันเอาตัวเดียวนั่นน่ะใส่นี่ตัวใส่พ่อแค่ออกปิ้งอ่ะ
เออนี่แหละตัดหัวทิพตัดหัวตัดหางปาดหลัง ตากแดดเดียวเลยครับ
บ่ตายบ่ ปลาไปสนุก
ป่าไม่จะตูนวันได้พ่อจอย
วันเดี๋ยววันไรล่อง มันบ่คือเฮาใหญ่ใหญ่ทางไปทาง ไปฟังกันนะมองกูว่า
ล่องไปเรียนน้ำไหลล่องเมืองว่าน่ะทางใต้นี่
ไปเถอะไป
นี่เออมันเป็นเรื่องน้ำไหล
บ้านดีพี่ไง เดี๋ยวกูเลยไปยัง
เฮ้ยกูอยากหัวปลาหมอ ไปแล้ววะ
โอ้ย
เสียงปลาแล้ว เสียงยังไงเนี่ยโตไปถึง
เอา
ไฟออกกันนะ
เอาเวียดนามใส่กัน
กินไฟมันกันนะ เป็นไง
ต้องมัดผ้าแบวแบวใส่บุ้มเลยไม่แต่ปลานี่ล้วน
ไฟมันกันนะกินป่าไฟมันกันนะ
เอาเปลี่ยนว่างพี่น้องเปลี่ยนว่างบ่ใหญ่บันไดหาปลาใหญ่ก่อน เอามาลองไปเสี้ยนหมดครับผมว่าที่บ้านป่าได้บ่มื้อนี้ หลังจากที่บายเวียดมาด่วนมื้อนี้มาบายแหเป็นได
รู้สึกแปลกๆเมื่อครับ
<laughs>
เขาต้องลองครับ เกิดมาชีวิตต้องลอง บ่ลองมันบ่รู้เนี่ย
เฮ็ดจังไดนี่
เออเดี๋ยวนะครับ
สาธิตได้ไหม
ตอนแรกนะครับเขาต้อง กด เขียดขี้ยาวออกก่อนครับ แถวอีสานเขาเจ้าเอิ้นไล่แหครับ
เออ
จับเนื้อครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ใส่ศอกครับ
อีกอีกสิบเปอร์เซ็นต์ใส่มือบ่หน่อย
อีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แบ่งใส่สองมือครับ ฟังละสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ มันก็สิเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีเนาะเนี่ย นี่นะครับ นี่สามสิบห้า อันนี้สามสิบห้าให้กันครับ
เอามันน้ำมันมันไหลมาใส่ซื่อ
ไหน มันมีฟังนั่นเด้
อันก้อนนี้หน่อยที่เดี๋ยวลงไปว่าที่แหลก
แล้วก็กางออกทีนะครับ
อืม
กางออก แล้วก็ย่องไปครับ
บ่แม่นฮอดพุ่นละติทางด่วนพุ่น เออเข้าท่าอยู่เด้อล่ะ มันเหมาะมือพอดีเด้อนี่
นั่นนะครับ ว่านไก่ป่านะครับ
คือบ่เป็นห้าวเขาวานเขาห้าวลงทางพุ่นเนาะแม่น
เอาไปยังเหรอ
เด้ ดึง
เอาแบกแนว ข้าวส่วนน้ำครับ บ่น้ำซ้ำนี่ละ เบิ่งนะครับสิได้ปลาบ่ รู้สึกว่าโอ้
โอ้เต่า
เต้าอีกแล้วครับ ปลานิ่นในตัวหนึ่ง
โอ้แน่นอนแน่นอน บางเรียกกับบ่ฟ้าวแล้วสำหรับ เสียนหมด
เนี่ยตั้งเศร้าเกิดขึ้นน้ำหมดกัน
เออเดี๋ยวซ่ามึงต้องจับเหียใหญ่มึงจังคือ
เห็นแล้วพี่ไงเกือบเจ้า ตลาดลูกกัง
คุณตัว เซเว่นก็ได้
<laughs> ที่เป็นกะมี โอ้ยอย่าพายางไปข้างหลังได้หัวหน้าเอ้ยเกือบบ่มีน้ำมูได้นี่
เขาไม่ได้ใส่เกือบว่าสั่ง
บ่แล้ว
ถุงเท้า
ตัวถูกต้องครับเกือบมัน
เกือบจริงนึง
ไม่ว่า
เอาตัวนี้กินนะจ๊ะ
ฮะ แล้วเกือบจริงนึง
เกือบกิ้งนึงไม่ว่า เจ็บเตียนตายว่าได้นี่
ไปทั้งคู่เลย
สวดโอ้บ่แตกปานใดนี่ละบังมันสิได้ปลาใหญ่
เบิ่งนี่ครับ
อยากจะพูดหน่อยคิดไปอย่าไปต้องเงี้ย
เอาเฝ้าห้าวเฝ้าห้าวแบตสิเบิดก่อน
เดี๋ยวติดละเดี๋ยวติด กดให้ด้วย
โอ้วางเปล่า
บอกมาแล้วเนาะ
ฮะ
เมื่อวานอยู่เนาะ
ยังไง
แม่ปากน้ำบน
ได้ปะ
โอ้ เพื่อจังสีนะแม่ ค่อยเป็นตาเอา บาทเดียวสามพี่น้องโอ้คักคักคัก
เย้
มันอยู่นี่ไปเลย
ว้า
โซ่หัวหน้าโซ่ด้วย บาทเดียวจักตัวห้าด้วยนี่ โอ้นี่นะขัดใส่ตะลุนนี่นะ
มันต้องใจอี
โอ้พี่น้องดูดู
โอ้
สุดยอดครับสุดยอดครับ
โอ้
แบตกับเบิดบัดที่นี่ ไอ้ปฏิเพียนใหญ่พี่น้องบาทนี่ จาน
เปลี่ยน
เพี้ยนเดียวมาปลาตะเพียนโอ้ยปลาเมื่อกลาง
เรียบร้อยแล้วอย่าสุก
จะตากเอา
ไม่ตาก
โอ้เทียมรถเตรียมด้วยบ่มันลายอยู่บ่ สุบบ่ได้หรอก
ของผู้ใดผู้จำอ่ะ
เอาไปยังดอกเอาไปตากให้เพิ่นซะ โอ้ครับครับ
โอ้ครับ เอียบเอียบเอียบเปียงเลยครับ
เอาเบิ่งนะครับเด้อ สร้างต้นครับ
สุดยอดสุดยอด
โอ้โอ้บ่เห็นบ่เห็นหัวบ่เห็นหัว
ได้อีกแล้วดูสัมผัสได้อีกแล้ว
สุดยอดครับสุดยอด
เชิญนะครับเนาะ
โอเคครับใส่ถุงครับผม เดี๋ยวไปสรุปผลเนาะ
บอกจริงๆนะครับ น้อยนะน้อยนะน้อยนะ
โอ้แม่ได้แต่แม่รุ่นนี้ยังวะ วางหาชิปแม่นี่ก็เอาดอก วางขายตลาดรถนี่โอ้
งามครับ
งามงามงาม แต่อ้วนๆทั้งนั้นเลย ให้ละให้ละ เออ นั่นน่ะสุดยอดสุดยอดเอาเอา บ่คำบ่เมียละเฮามันอยู่เนี่ยละ สองสอบเนี่ยมันเตรียมเด้อ ตาบ่บอดด้วย
ตอนนี้ว่าบอลเนาะ
เอาบ่ตัวนี้ ตัวไหนเอาบ่
ขึ้นไปก่อน ใส่ยังไงกันช่วงแรงค่อยว่ากันนะอีก
เป็นไงซะกันนะ
อืมช่วงแรงค่อยว่าเอาอีก
ใจเย็นลูกพ่อใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
เอาไปเรียกไปไปเรียกตัวนี้
ไอ้ต้น มันเป็นปลานิ่นเลย
มันมันปลากระบอก
ปลานั่นตัวนี้
มันปลาในความนึง
ปลา
มันยังปลากระโห่นะ
ปลาดำ
อืม
ปลาดำปลาดำนี่ ที่เฮาบ้านที่เฮา มาตก
นวลจันทร์
ปลานวลจันทร์นี่ จานมันวันอยู่หม่องเดียวรถ ครับสำหรับวันนี้ครับผมผลงานการหว่านแหนะครับของทีมงานช่าง channel ครับผม
เพี้ยได้เพี้ยได้เพี้ยได้
ตัวยังไงก็ได้กินได้ยาครับผม สำหรับมื้อนี้เขาปิดคลิปกันไว้เท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสำหรับมื้อนี้ bye bye กันเท่านี้ครับ bye bye ครับ
กดไลค์กด subscribe กดติดตามข้างขวดด้วยนะฮะ